ดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของของของเล่นหรือของใช้ต่างๆค่ะ มาดูอันแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นกล่องสีแบบนี้นะคะ แล้วมันมันก็จะมีให้ติดแบบว่าเรา อันนี้จะให้ติดแบบว่ามีสีอะไรบ้างแบบนี้นะคะ มาดูข้างในกันเลยค่ะ มันก็จะเป็นสีแบบพวกนี้แบบนี้รูปรูปมันก็น่ารักมากเลยค่ะ กล่องเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนคอมพิวเตอร์ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาดูอันต่อไปก็เป็นกล่องดินสอใช่ไหมคะ พอดูด้านนี้มันก็จะไม่มีอะไรแต่ให้ใส่ดินสอ แล้วก็มามาดูด้านนี้มันก็จะมีกบเหลาเอาออกได้ แล้วก็จะมีให้ใส่ดินสอและเป็นตารางเขียน อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่ะ ไม่รู้จริงๆ แต่อันนี้เป็นวิธีใช้เปล่าก็ไม่รู้ มาดูอันต่อไปก็เป็น เป็น เป็นน้องตัวนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่หนูตั้งชื่อว่าโบโบ โบโบจัง
อันนี้ตั้งใจให้ใครคะ
และ ตั้งใจ ตั้งใจให้เพื่อนค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อว่าผิงผิงค่ะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าผิงน่ารักค่ะ
อืม
ดูอันต่อไป ก็คือเป็นสร้อยคอนะคะ ดูนะคะข้างหลังมันก็จะเป็นแบบสร้อยคอต่างๆพวกนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ อันนี้ของใครคะ
ของแพรค่ะ
อืม
แล้วก็มาดูอันต่อไป ก็คือ เป็นเซต เป็นเซตแบบ เป็นพวก เป็นของใช้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแว่นตา อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่อันนี้เป็นแหวน อันนี้เป็นที่ทาเล็บ อันนี้เป็น
อันนั้นไม่ใช่แว่นตานั้นที่รัดผมนะคะ
ไหนอะ
เนี่ยค่ะ
แว่นตา
มันเป็นที่รัดผมค่ะ
ที่รัดผมแล้วก็
ลิปสติก
ลิปสติกแห้ง
ของใครอะคะ
ของอินค่ะ อันนี้ก็ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเขาให้ใส่ชุด เอาตามจินตนาการเราอยากใส่ เอาชุดไหนมาให้ใส่สองคนนี้ก็ใส่ได้เลย ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เป็นบ้านเป็นบ้านบ้านบ้าน
อ๋ออัน
เป็นคลื่น
ตั้งใจให้ใครอะคะบอกด้วยค่ะ
เสียงแบบนี้ ตั้งใจให้ใบเตยค่ะ
อ๋อค่ะ
มาดูอันต่อไปก็คือรองเท้าค่ะ รองเท้าน่ารักคิตตี้
อืม สลิปเปอร์
เล็กๆนะคะ ขางหลังเป็นนุ่มๆมากเลย
อืม้ค่ะ อันนี้ของใครเอ่ย
อันนี้ของอิงค่ะ เป็นพวงกุญแจนะคะ
อืม ค่ะ
อันต่อไป
รีวิวจะหมดเวลาแล้วนะคะ
เป็น เป็นผ้าเช็ดหน้าค่ะ เป็นรูปคิตตี้ค่ะ คิตตี้อยู่ในคัพเค้กค่ะ
อืม ของใครเนาะ
ของแพนเค้กค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้เป็นเหมือนอันเมื่อกี้ค่ะ
ค่ะ
แต่มันเป็นของของจำไม่ได้ค่ะว่าของใคร
โอเคจบ